เขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาเพื่อนของเขาอะ ว่า เพื่อน เฮ้ย กูรู้สึกตอนเนี้ยกระปี้กระเป๋ายังไงก็ไม่รู้ เพื่อนก็บอกมึงเป็นไรวะ มึงทำไม มึงถูกหวยเหรอหรือไง เขาก็จะบอกว่าเปล่า กูยิ่งเห็นภาพเขาว่า ในมโนจิตของกูแล้วกูรู้สึกชัดเจนชัดเจนแบบเขาน่ารักอ่ะกูอยากครอบครองเขาแล้ว แล้วเพื่อนเขาก็จะบอกว่าอืม มึงแน่ใจเหรอว่าสิ่งที่มึงรู้สึกอ่ะเขาจะรู้สึกกับมึงอ่ะเพราะมึงกับเขาอ่ะมันดูห่างไกลกันแล้วนะช่วงเนี้ย มึงอ่ะ ต้องทำคะแนน กับเขานะกูบอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพื่อน เขาก็จะบอกว่า กูไม่ได้หายไปไหนกูแค่พักเบรก ไปเพื่ออยู่กับตัวเองแล้วก็ทบทวนว่าว่าอยู่ห่างไกลกันอะความคิดถึงมันได้ทำงานหรือเปล่า <laughs> เพื่อนเขาก็จะบอกว่า จะทำงานหรือไม่ทำงานมันเรื่องของมึงแล้วแหละแต่กูคิดว่าเขาอะไม่อยากที่จะยุ่งกับมึงแล้วแหละเพราะมึงเป็นเหมือนไอ้เนี่ย คนที่เรื่องเยอะเรื่องมากลีลาเยอะฟอร์มจัดเข้าใจไหมเพื่อนกูยังรำคาญมึงเลย แล้วเพื่อนเขาก็บอก ทำไมมึงเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยมึงไม่คิดบ้างเลยเหรอว่าโชคชะตาที่นำพาให้มึงกับกูได้มาเจอกันกูเป็นคนที่ดีสำหรับมึงนะเว้ยเช่นเดียวกันโชคชะตานำพากูอ่ะคนที่ดีๆอ่ะมาเป็นความรักให้กับเขาอ่ะถ้าเขาไม่อยากได้มันก็เกินไปแล้ว เพื่อนก็บอกว่า ก่อนที่มึงจะพูดเนี่ยมึงคิดแล้วหรือยัง สิ่งที่มึงพูดเนี่ยนะลองลองไปพูดกับเขาดูดิมึงอาจจะเนี่ยดาบเนี่ยปากไว้หมดเลย มึงมึงแน่ใจนะเพื่อน เขาก็จะบอกว่ากูมั่นใจ ว่าองค์พ่อพิฆเนศน่ะ เขาจะต้องเห็นใจกูแล้วก็ประทานเขาคนนั้นให้กับกู เพื่อนก็บอกว่าเหรอกูไม่เคยเห็นมึงใส่บาตรเลยอะ กูไม่เคยเห็นมึงไปไหว้ป๊าเลยอะหรืออยู่ป๊าโผล่มาจากไหนฮะเพื่อน เพื่อนมันก็จะ <coughs> เขาก็จะบอกกับเพื่อนของเขาว่า เออแต่กูและเขาเป็นคู่กันนะกูกูไปเปิดไพ่มาเขาบอกเป็นคู่กันเพื่อนก็บอกว่าการเป็นคู่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะได้ไปกันต่อนะเว้ยถ้ามึงไม่มีความมั่นคงกับเขาอะมึงมั่นคงแล้วเหรอเพื่อนเขาก็จะบอกกับเพื่อนว่า กูมั่นคงแล้วก็มั่นคงมากๆเพราะกูเป็น the กูเป็น The Sun โลกใบนี้จะขาดพระอาทิตย์ไม่ได้แล้วเพื่อนของเขาก็จะบอกว่า แต่มันก็อาจจะเป็น The Moon ก็ได้นะมึงมันอาจจะไม่ชัดเจนสำหรับมึงก็ได้นะ <laughs> เพื่อนเขาก็จะบอกกับเพื่อนว่ากูไม่อยากคุยกับมึงละกูไปดีกว่ากูไปเตรียมตัวเพื่อจะได้ทำงานในความสัมพันธ์กับเขากูอยากที่จะพบจะเจอเขา แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่าอืมขอให้มึงโชคดีนะขอให้มึงได้เจอคู่ขอให้มึงได้สมหวังนะไม่ใช่กลับมาเป็นโสดเหมือนเดิมนะ <laughs> โชคดี